หลังจากได้กระเป๋าคืนแล้วเป็นไงบ้างครับรู้สึก
โอ้ดีใจครับ
ตอนแรกที่หาย
ขาสั่นหมดแล้วโอ้ ใจหายหมดแล้วพอแยกไฟแดงผมไปหาพี่ตำรวจอยู่ป้อมแยกไฟแดง เขาแนะนำให้ผมวิ่งมาแจ้งความที่โรงพัก
13แบงค์500 10ใบแบงค์ร้อยงานตั้งแต่เช้ามืดตรงนี้จริงๆต้องนอนฮะพอดีไปต่อทะเบียนกลับว่าเดี๋ยวต้องนอนพักหนึ่งเพราะว่าบ่าย 2 โมงต้องเริ่มออกมาทำงาน
ครับ
พี่ขายอะไรเนี่ยทำไม พี่ขายอะไรเนี่ย
ขายลอตเตอรี่
อ๋อถึงว่า
ตัวได้ยังไงคือมีบัตรอะไรอยู่
เขาไปแจ้งความไหม
ผมกำลังนั่งแจ้งความอยู่
ได้ครับ
กี่ใบครับพี่
5 ใบครับ
5 ใบอ๋อชุด5 ใบนะมอบเป็นรางวัลน้ำใจเนาะ
ครับผม
ขอให้เฮงเฮงเฮงรวยรวยซินจี้ด้วยเยชินนี่ด้วยใช่
โอเค
ผมกับแฟนฮะไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปขนส่งไชเชิงเทราอะฮะไปต่อทะเบียนรถครับ อันนี้ก็กลับมาก็วิ่งเส้นที่ว่าจากแยกนาคูมาครับก่อนถึงปั๊มคาเทคฮะก็มองเห็นเนี่ยกระเป๋าใบสีน้ำตาลเนี่ยฮะ อยู่ข้างทางครับวิ่งผ่านมาแล้วฮะ วิ่งผ่านมาแล้วก็สังเกตดูกระเป๋ามันไม่ใช่เศษกระเป๋ามันเป็นกระเป๋าดีอ่ะ ก็เลยลงกลับรถฮะแล้ว กลับไปดูก็เจอคือสภาพยังดีอยู่คือก็เก็บ พอเก็บเสร็จก็ วิ่งเข้าไปในปั๊มฮะก็ล่มๆหน่อยนึงลองเปิดดูพอเปิดดูปุ๊บโอ้โหเจอตังเจอ อะไรอ่ะ หวยอ่ะหวยเป็นชุดๆเลยบอกงั้นไม่ใช่แล้วคนต้องทำหล่นแล้วมันไม่ใช่ว่าคนเขาทิ้ง <laughs> ก็มาแจ้งที่
อืม
ตรงป้อมหัวเนินนะครับเพราะใกล้บ้านผมอยู่เคหะฮะ กลับมาแจ้งที่นั่นแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านเลยอันนี้ตรง ที่เจ้าหน้าที่ที่ ป้อมแกเปิดดูแล้วแกบอกว่าหมดทรัพย์สินก็ค่อนข้างเยอะฮะ ก็เลยแนะนำว่าให้มาที่เนี่ยฮะที่โรงพักนี้ดีกว่าครับผมเพื่อจะได้มาแจ้งความให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยฮะ
ครับ
ตอนนึกอยู่ว่าถ้าเราทำหายก็ เราก็คงจะเดือดร้อนกัน
อืม
อกเขาอกเรา
อ๋อ
คือเราทำหายพวกเงินขนาดนี้ก็เดือดร้อนเลยครับ มัน
อืม
ยิ่งช่วงนี้ด้วยฮะ เศรษฐกิจช่วงนี้ก็ อย่างว่าฮะคือ มันยังไงอ่ะนึกถึงคนที่เขาหายแล้วก็ เดือดร้อนแน่ๆฮะ
แล้วก็ไม่คิดจะออกมาเป็นของตนเอง
ครับ
ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้คิดแบบนี้ก็อาจจะ
10% เราเดินลงมาครับ ขนลุกเลยจ้าเอ๋พอดีเลย ผม ขนลุก
โอ้ดีใจครับ
ตอนแรกที่หาย
ขาสั่นหมดแล้วโอ้ ใจหายไปแล้วพอแยกไฟแดงผมไปหาพี่ตำรวจอยู่ป้อมแยกไฟแดง เขาแนะนำ
ตอนนี้ก็ขออนุญาต กล่าวขอบคุณนะครับในการที่เป็นพลเมืองดีนะครับตั้งใจทำความดีนะครับซึ่งผมเห็นว่า สังคมหายากนะครับซึ่งจะมองเห็นความเดือดร้อนของเจ้าของเขานะครับ
กี่ใบครับพี่เนี่ย 5 ใบอ๋อชุด